ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะ เป้ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน ณ ศรีอักษรนะคะ ร้านของเรานะคะ ปีนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ปีที่สามแล้วค่ะ เมนูนะคะที่มาร้านเราแล้วไม่ควรพลาดเลยสั่งกันทุกโต๊ะนะคะ ก็คือกุ้งผัดวุ้นเส้นชะอมค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็น top hit ของเราก็คือตัวทอดมันกุ้งค่ะอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ขายดีไม่แพ้กันก็คือตัวข้าวราดผัดกะเพราเนื้อสับนะคะ ทางร้านเราก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งกลับบ้านได้ค่ะ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิทนะคะ สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับร้านนี้อยากแนะนำเลยนะครับเป็นอาหารจานเดียวที่มีเมนูน่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับแวะมาทานได้ในช่วงเวลาสถานการณ์ปกติส่วนช่วงนี้ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ Delivery ได้ชื่อร้านว่า
ณ ศรีอักษรค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงซอยศรีอักษรถนนเชื้อเพลิงค่ะ
อ่าเวลาเปิดปิด
ก็ สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ
แวะมาได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้ Delivery หนึ่งชุดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกร้านอาหารในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ